Good morning everyone. สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน เสียงเปลี่ยนเลย ติดไข้หวัดมาจากคนแก่ที่ทำงาน ตื่นมากินเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย วันหยุดข่อยก็นอนบ่หลับ ข่อยหิวข้าว มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วแครอท แก้หวัด แก้หวัด ทำงาน 3 วันตาย พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยู่ที่ทำงานเป็นไข้หวัดใหญ่กัน แทบจะทั้งตึก พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลก็ติดไข้หวัดมาจากคนแก่งอมแงมเลยพี่น้อง เป็นสะลึมสะลือบ่ส่วง ตื่นมาเช้านี้ข่อยเลยมาจัดส้มตำเลย ตำแครอท ผักเราก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เครื่องเคียงเรามีแค่นั้น แต่ว่าเรามีเนื้อกวางเนาะ เนื้อกวางเรนเดียร์ ตุ๋นไว้ จะกินกับเนื้อกวางวันนี้ กินหมูหัน ขาหมูอบมาหลายวันละเลี่ยน เปลี่ยนมากินเนื้อกวางบ้าง เสียงแบบ เสียงมันเปลี่ยนนะพี่น้องเอ้ย ติดหวัดผู้เฒ่ามา นี่เลยนะคะ เมนูเช้ายายฉิมเด้อ เมนูเช้าค่อยก็จะเป็นประมาณนี้แหละ กินไล่หวัด ไหนชิมก่อนดิว่าแซ่บไหมนะ โอ้โห ไม่เผ็ดเลย ก็ว่าใส่พริกไปเยอะแล้วนะ แต่มันไม่เผ็ดอ่ะ กะว่าจะแบบเผ็ดๆ พี่น้อง ยังบ่เผ็ดอยู่ แซ่บนัวแซ่บหลาย แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เผ็ด เสียท่าเลย เดี๋ยวตำใหม่มื้อแลง เช้านี้จัดแบบด่วนๆ หิวหลาย เดี๋ยวจะลองทำคลิปกินโชว์สักคลิปสองคลิปดีไหมฮะ มากินนำกันพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะทำกินโชว์ได้ไหมพี่น้อง เออ ก็เห็นค่อยในกล้องแล้วค่อยก็ขำตัวเอง ทำไปได้ประมาณนี้นะ <laughs> กินยังไงให้โลกจำ เบิ่งแต่ปากกับพอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเบิ่งหน้า แล้วซุมเจ้าสิตื่น โอ้ยเนาะ ส่วงอยู่เด้อพี่น้อง ถ้าเผ็ดกว่านี้คือสิส่วงกว่านี้อยู่ เนื้อกวางเรนเดียร์ ขำเจ้าของเลยเนาะบัดนี้ <laughs> มาแซ่บนำกันพี่น้อง พอแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ยั่วยั่วซุมเจ้าพอให้หอมปากหอมคอ ขอไปจัดเต็มกันเด้อ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายฉิมด้วยเด้อ <laughs> ฝากติชมด้วยว่ายายฉิมจะทำคลิปกินโชว์เนี่ย มันจะรอดไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ Kiitos, moi moi.